เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามท่านด้วยนะครับอยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกม LINE-เกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่อีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผม การ์ดตัวละครใหม่เข้ามานะครับเหมือนจะใหม่ ก็ใหม่เหมือนจะเก่าก็เก่านะครับผมโอเค เพราะตัวนี้ มันเคยมีแล้วนะครับเสี่ยวลี่นะครับผมอีโวเสี่ยวลี่เนาะนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ วันนี้ครับหมดวันที่ 26 นะครับ 26 ก็มีเวลา 4 วันนะครับ 4 วันนะครับโอเค อ่ะดูอีเวนต์กันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคอันนี้ก็ login นะครับมี login 7 วันนะครับก็อย่าลืมมา login กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ นี่ครับผม มี อีโวเซลลี่นะครับ อีโวสวิตมินเมียนมาแล้วนะครับนี่ที่ผมบอกเลยฮะ ใครที่ปิดนะครับใครที่ปิดถุงมือไททันมาจากเวนที่แล้วนะครับได้ใช้แน่นอนครับกับ Evo Swift Minion นะครับนะปิดมินเมียนได้เลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับเวนนี้นะครับปิดมินเมียนไปเลยนะครับเพราะว่า มีถุงมือไททันแล้วเนาะนะครับมันก็เล่นคู่กับตัวนี้แน่นอนครับเพราะตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ถุงมือไททันนะครับใครที่ปิดถุงมือไททันมานะครับโอเคโหดเลยครับตัวนี้ ก็มี Evo ดุลลังมาเลยหลังครับแล้วก็ Evo ไอรินเลยหลังนะครับผมโอเค ก็ มีสายล้ม นะครับน่าจะ3ตัวนะฮะแล้วก็สายบิ๊กตัวหนึ่งเนาะนะครับโอเควันนี้มาดูความสามารถกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อฉันตกแรงม้าของตัวเองหรือก่อสร้างโอกาส 75% นะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ หมอก ในพื้นที่ดังกล่าว เอฟเฟกต์พื้นที่คือพื้นที่พิเศษเนาะนะครับพื้นที่หมอกก็คือพื้นที่เหมือนยุลังนะครับผมแล้วก็ เมื่อฉันตกแรงม้าของตัวเองโอกาส 70% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหล ฮะเลือดไหล กับฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลา2 turn ภายในแถว นี่มันยุลังเพศเมียชัดๆโอ้โหเอาอย่างเงี้ย ตัวละครเก่ามาใส่ skill ใหม่เงี้ยนะ ยุลังเพศเมียชัดๆเลยครับเนี่ยโอ้โห โอเคครับ skill ที่2ครับเมื่อตกพื้นที่ ไม่ใช่เมื่อตกแรงม้าของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 75% เพิ่มค่าผ่านทาง ที่ถูกคูณในพื้นที่ทีมที่เลือก และสร้างแรงม้าอัตโนมัติ หลังจากนั้นสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามภายในแถวดังกล่าว นะครับ 75% อันนี้คือเรียกเลยเหรอนะฮะ ตกพื้นที่แรงม้า หรือก่อสร้าง 75% ติดเพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณแล้วก็สร้างแรงม้าอัตโนมัติแล้วก็เรียกเลยเหรอ ผมไม่แน่ใจว่า skill ตรงนี้มันเป็น skill เหาะเหินเดินอากาศด้วยหรือเปล่านะครับ โอเค แต่ว่าเรียกเลยอ่ะมันเขียนว่าเรียกด้วยอ่ะสุ่มเรียกนะครับ แสดงว่า 75% เรียกนี่ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะครับผมไม่ใช่น้อยๆนะครับ 75% เรียกได้เนี่ยถือว่าโหดนะครับเนี่ย ก็ skill หนึ่งนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแรงมาของฉันโอกาส 75% กักขังฟองสบู่ตรงนี้โหดนะตรงนี้โหดแล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 55% ชาร์จโล่2ขั้นมีโล่ในตัวด้วยเป็นไง โอเคครับนะเหมือนยุนลังนะครับก็เป็นแบบว่ายุนลังเพศเมียนี่เองครับ นะครับ คิดก็ยุนลังตอนนี้ตัดออกไปได้เลยครับไม่ต้องใช้แล้วนะครับก็จะเหลือแค่3ตัวครับก็คืออีโวเซลลี่อีโวมินเมียนนะครับแล้วก็อีโวไอรินนะครับผม อันนี้ผมถือว่าเป็นการ์ดตัวละครที่โหดกว่ายุนลังนะครับเพราะว่า skill ตรงนี้เหมือนยุนลังเลยนะครับ นะฮะส่วน skill ที่2เนี่ย คือเป็น skill ที่แบบว่าไงอะ เรียก 75% ผมว่ามันเยอะเยอะดีนะครับเยอะดีใช้ได้ครับนะครับ มีการกักขังในตัวด้วยก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหมดการป้องกันเมื่อไหร่โดน skill ตรงนี้เข้าไปนะครับผมว่ามีโอกาสล้มได้เลยนะเพราะว่าเขามีกักขังฟองสบู่นะครับผม แล้วพื้นที่หมอกตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แก้ทางไกอาได้ถูกไหมครับ ผมเห็นหลายคนพูดว่าพื้นที่หมอกเนี่ยแก้ทางพื้นที่ป้องกันของไกอาได้เนาะนะครับ ผมตั้งแต่ผมเล่นไกอามาเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเจอพื้นที่หมอกนะครับ ยังไม่เคยเจอจังๆกับอนุบิสหรือว่ายุนลังนะครับผมเคยเจอยุนลังทีนึงในลีกนะครับผมได้ทำคลิปลงลีกไปนะก็ไปดูกันได้นะครับผมก็ไม่ได้แพ้ยุนลังนะครับนะครับหรือว่ามันแล้วแต่จังหวะได้แหละนะครับ แล้วก็ถ้าโดนพื้นที่หมอกกบไปพื้นที่ของไกอาก็คงหายใช่ไหมนะครับมันว่ามันแก้ทางกันได้เนาะ โอเคครับก็ถือว่าตัวเนี้ยไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องคิดว่ามันจะแก้ทางอะไรครับคิดว่า มันเป็นยุนลังที่โหดที่สุดละกันนะครับเอาแค่นี้ละกันเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่า skill ของเก่าเนี่ยมันสู้ตัวใหม่ไม่ได้แล้วแหละนะครับอย่างเช่นเนี่ยมันมีเมืองขุดนะครับผม แล้ว 60% ก็เปอร์เซ็นต์ก็น้อยกว่าไปแล้วนะครับเหมือนกับว่า มัน skill มันโหดกว่ายุนลังอะนะครับผมเอาแค่นี้แล้วกันพูดง่ายๆนะ skill สูงกว่าเห็นไหมนะครับแต่ละอย่างเนาะ โอเคครับ ก็ ถ้าใครที่ปิดถุงมือไททันมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเอามินเมียนไปเล่นเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันใช้คู่กันได้นะครับผมแล้วก็เป็นจี้ที่มินเมียนขาดไม่ได้นะครับผม เล่นได้เลยครับคือปิดตัวนี้มาโหดเลยครับผมบอกเลยนะ ID โหดเลยนะครับเพราะมันเล่นกับมินเมียนได้นะครับ และมินเมียนเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งสายล้มนะแล้วก็สายวิกก็คือเล่นเอาเกาะ5เกาะนะครับก็คือคูณ5นะครับผม อย่างน้อยก็ใช้หาเพชร2เม็ดได้รายวันนะครับ <laughs> นะครับผมโอเค นะฮะส่วนตัวผมแน่ผมมันเป็นการ์ดที่โหดกว่ายุนลังตัวเดิมนะเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการปิดมาแล้วลองเล่นดูนะครับผมแล้วลองซัดกับไกอาสักตั้งนะครับผมนะซัดกับไกอาสักตั้งถ้าเจอไกอานะครับโอเคต้องลองดูนะครับผม วิธีการตามหาเนาะก็ใช้ รองเท้าแตะนะครับสีแดง3คู่นะครับทำไมมันวัตถุดิบมันเยอะจังวะ แล้วก็หมวก อีโวเซลลี่นะครับ3ชิ้นนะฮะ โอเคแล้วก็ ซอด้วงกีตาร์นะครับไม่ใช่ซอด้วงนะครับกีตาร์นะครับ2ชิ้นนะวัตถุดิบปัญหาเยอะจังวะนะครับถึงจะได้ อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันชุดอะไรนะฮะชุดสีแดงนะครับผมชุดกระโปรงอะนะครับโอเคครับแล้วรูปแบบการหาก็มาจากการปิด กุญแจนะครับใช้กุญแจสุ่มหานะครับผมบอกเลยว่ายากมากนะครับการใช้กุญแจสุ่มเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เพชร50เพชรแจ็คพอตเนี่ยนะครับผมทุกครั้งที่สุ่ม ครบ20ครั้งนะครับผม20ครั้งใช่ไหมนะครับเราจะได้แพ็กการ์ดฟรีมานะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ40ครั้งครับมันปรับเป็น40แล้วเหรอตอนแรก20ไม่เหรอวะ เนี่ยครับ40ครั้งเราก็จะได้แพ็กการ์ดฟรีนะครับผม โอเคฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันครับลุยกันเลยแล้วกันนะครับโอเคผมขออนุญาตรับเพชรมาก่อนแล้วกันนะครับดูว่าได้เพชรเท่าไหร่นะครับ จากที่เก็บเพชรมานะครับ 1,500 เพชรนะครับผมโอเคนะครับ ก็ได้เพชรจากการปิดไก่อาร์มาด้วยนะครับ200นะครับดูโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ โอเคทำภารกิจเนาะนะครับ โอเคหมดแล้วยัง มีแค่นี้เองเหรอ นะครับอ๋อมีคนส่งเพชรให้ด้วยนะน้องช็อปนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าน้องช้อปปิ้งนะครับน้องช็อปนะครับ150เพชรนะขอบคุณมากนะครับที่ส่งเพชรให้พี่นะครับ โอเคประมาณนี้หมดแล้ว มา ลุยเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมรับไอ้นี่มาก่อนแล้วกันนะแป๊บนึงมันจะหมดเวลาว่ะป้า โอเค อ่ะแพ็กการ์ดครับเปิดเลย โอเคได้หมวกมาแล้วนะครับ ชุดออกยากสุดหรือเปล่านะผมว่าน่าชุดออกยากนะครับ ชุดน่าจะออกยากนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อมีตั๋วครับตั๋วเพชรนะครับอ่ะเปิด เลยแล้วกันนะครับเผื่อได้ที่หนึ่งนะครับผมเผื่อได้อีก1,000 เม็ด ใช่เปล่าใช่เปล่าโอ้โหเลข5มันหลอกล่อ30 เม็ดนะครับโอเคนะฮะ พี่จะชวนเพื่ออะไรเนี่ยถ่ายคลิปอยู่โอ้โหนะครับถ้าว่าตอนนี้ผมมี32,000นะครับผม32,000ตอนนี้นะ โอเคฮะอ่ะมาลุยเลยแล้วกันครับเอาแป๊บนึงแป๊บนึง ลืมดูว่าร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับ ดูร้านค้าก่อนดิ นะครับร้านค้า โอเคเติมตรงนี้นะครับ 1,100 นะ 1,100 ได้ S 1ชิ้นนะครับผม เราต้องใช้ S 5ชิ้นแต่แพ็คนี้สุดนะครับเนี่ย แพ็คนี้ให้วัตถุดิบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแง่ละ 1,100 นะครับ แล้วก็มีสุ่มระดับ2 ถึง 6มาให้นะผมไม่เอาแล้วกันนะเพราะมันสุ่มนะครับได้2ชัวร์ซื้อมานะครับ โอเค ไม่มีอะไรน่าเติมนะครับผม เรื่องเบาๆก็ไม่ค่อยมีนะครับ ต้องดูว่าเราขาด A ก็ค่อยมาเติมพวกนี้ได้นะครับแต่ต้องดูว่าขาด A อะไรนะ นะครับ โอเคอัตราการสุ่มนะนิดนึงอัตราการสุ่ม อะไรออกยากสุดอะ ชุด EVO เนี่ย 10% เนี่ยหรอ อ๋อนี่มัน S นะครับ S คือ 0.010% นะฮะแล้วก็อันนี้ 1% ตัว EVO เลยนะครับ ก็กีตาร์ออกยากสุดเหรอวะ 0.830% นะครับกีตาร์ออกยากสุดนะครับ โอเค มาลุยเลยครับ จังหวะนี้นะ ผมใช้กุญแจก่อนนะครับผมมีกุญแจ99ดอกนะครับแล้วก็ยังส่ง cover ไม่หมดนะครับโอเคหมวกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูครับว่า 30,000 โอ้โห อีโวของข้าง นะครับ ดูครับผมมีอยู่ 32,800 เพชรนะฮะ เหลือเท่าไหร่นะครับลองดูมาอีกแล้ว โอ้มันโผล่มาว่ะนะครับ ถ้าปิดได้แบบการใช้กุญแจถือว่าดีเลยนะครับ กีตาร์นี้ออกยากสุดเนาะนะครับ ได้ไหมได้ไหม เมื่อกี้เราได้บอกมาแล้ว มาไหมมาไหม ไม่มาเลยครับโอ้โหแม่งโผล่มาข้างนะครับ หมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมไปส่งกุญแจเพิ่มแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งโอเคครับก็ได้มาอีก16ดอกนะครับมาลุยครับ16ดอก เปิดได้แค่อีกครั้งหนึ่งหมดแล้วนะครับโอ้โหเอสโผล่มาข้าง โผล่มานะโผล่มาหลอกๆนะครับ โอเคครับสักว่าตอนนี้นะครับเรามีแค่ หมวก3ใบนะครับผม นะฮะหมวก3ใบเองนะครับ ยังไม่ได้รองเท้ากีตาร์เลยนะเปิดของฟรีไปเนี่ยนะครับ มาก็นะฮะอย่างที่บอกนะครับใครที่มีแบบว่ายุนลังอยู่แล้วเนี่ยข้ามไปก็ได้นะแบบว่าพอใจในเปอร์เซ็นต์ยุนลังนะครับ พอใจในตัวละครยุนลังนะครับก็ไม่ต้องทำก็ได้นะเก็บเพชรข้ามไปก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้ามีอีโวมันเมียนอยู่แล้วก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้ายังไม่มีมินเมียนนะแต่ว่ามีถุงมือไททันแล้วนะครับก็แนะนำให้ปิดตัวนี้นะครับนะมันโหดดีนะครับโหดดีนะโหดดีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับใครที่แบบว่าเป็นเมนยุนลังชอบยุนลังนะครับก็แนะนำให้ทำตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะโอเคครับ ลุยกันต่อครับ กีตาร์เนาะโอเคครับ จากนี้คือการใช้เพชรสุ่มนะครับ50เมกาแจ็คพอตเนี่ยผมจะสุ่ม50นะครับ ก็จะลองดูสัก น่าจะ10,000นะครับลองดูให้10,000แล้วกันนะ10,000ปิดหรือเปล่านะครับต้องลองดู โอเค นี่ครับหมวกมาแล้วครับ หมวกใบที่4แล้วเพชร50 เม็ดโอเคครับจัดไป จัดไปครับแพ็กการ์ดกะโหลกกะลาก็มาอย่างเงี้ย แตงโมก็มาเฮ้ยอะไรเนี่ย แบบแวบ แพ็กการ์ดได้ไหม โหบอกตรงนะไม่อยากทำเว้นนี้เลยวะ <laughs> มันเป็นเว้นที่ยากมากนะฮะ สุ่มยากมาก ดูดิ โอเคครับรองเท้ามาหนึ่งนะ ออกหน่อยได้ไหมครับ ออกหน่อยได้ไหมครับเอสโผล่มาข้าง โอ้โหเอสโผล่มาข้างๆขอหน่อยครับกีตาร์หมวกมาอีกแล้วโอ้โหหมวกเยอะเกิน เอาหมวกมาอีกแล้ว เอารองเท้ามาแล้วครับโอเคฮะเหลือกีตาร์ครับกีตาร์ กีตาร์ครับ เอ้ย เฮ้ย กีตาร์มาหนึ่ง กีตาร์มาหนึ่งแล้วกีตาร์มาหนึ่งแล้ว โอ้โห โห กดกลางรัวๆไม่โผล่มาเลย รองเท้ามาแล้วครับขาดกีตาร์หนึ่งชิ้นครับก็จะแลกได้เอสแล้วนะฮะ โอเคครับครบแล้วจบนะครับพักก่อน พักก่อนมาก่อนร้านค้ามึงเด้งมาไม่ซื้อครับมันไม่คุ้มนะอันนี้นะครับมันไม่ได้การันตีให้อะไรมาเลยครับมันเป็นแบบแพ็คสุ่มนะครับมันไม่ซื้อครับอย่าไปเติมครับเปลืองนะ โอเคฮะก็ได้มาหนึ่งนะครับ ได้ก่อนละกันนะครับเราต้องใช้นะมันใช้ S 5ชิ้นหมดเลยเนาะนะครับโอเคก็ ขาด S อีก4ชิ้นครับปิดแล้วนะครับ ขาด S 4ชิ้นปิดแล้วนะครับโอเค ตอนนี้ผมเหลืออยู่31,000นะครับ ไป โอเคฮะ รองเท้ามาโอเคครับสวยครับ หมวกมาครับกีตาร์ได้ไหม กีตาร์โอเคกีตาร์มาแล้วกีตาร์มาแล้วโอเคสวย กีตาร์ใบเดียวกีตาร์ใบเดียว กีตาร์เอากีตาร์มา โอเคครับแลกได้แล้วอุ้ยเอสมาข้าง เอสมาข้างๆว่ะนะครับ โอเคหมุนลูกบาศก์แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมันตีออกนะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึง ขอเคลียร์ลูกบาศก์แป๊บนึง พอลูกบาศก์มันได้เรื่อยๆนะครับจากการสุ่มแจ็คพอตนะครับ ว่าแตงโมใช้น้ำยาแม่งมาเลยแล้วกัน โอเคฮะไป ก็เดี๋ยวแลกต่อครับนะ S ใบที่2ครับ สวยนะครับก็ขาด S อีก3ใบเนาะนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ รองเท้า3นะครับหมวก2กีตาร์2โอเค ไป ต่อครับ ปึ๊บ ครบ40ครั้งนี้ได้แพ็กการ์ดนะครับโอเคหมวกมาแล้ว1โอเคฮะ เพชรแม่งไม่พักเพชรเลยอ่ะโอ้โหหมวกมาแล้วครับ โอเคหมวกมาแล้วหมวกครบแล้ว รองเท้าครบแล้วครับต่อมากีตาร์ครับกีตาร์เอากีตาร์มา กีตาร์ เพชร50 เมตรว่ะ โอ้โห โอ้โหหมวกมาอีกแล้ว ให้ S มาได้เลยไม่ได้เหรอ S อะ S อะขอ S เลยได้ไหม S อะพี่ เริ่มเฮ้ย S บวก <laughs> S บวกโผล่มาข้างเมื่อกี้ เอ้ยมาอีกแล้ว โอ้แต่มันอยู่ข้างว่ะเฮ้ยเนี่ย S โอ้โหดูดิ ขอแบบเปิดได้ S เลยไม่ได้เหรอครับ รองเท้าไม่มาเลยอะ ไม่ใช่พูดผิดกีตาร์ ขอกีตาร์หน่อยรองเท้าไม่เอาแล้ว เฮ้ยเอากีตาร์มา โอ้ครับเริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว โอ้โหหมวกมาแล้วหมวกเกินแล้วมั้งเนี่ย รองเท้ามาอีกแล้ว ขอกีตาร์หน่อยกีตาร์ โอ้โห ไม่มาเลยครับจังหวะนี้ ฮึบฮึบ เอ้ยอะไรแป๊บๆกีตาร์แป๊บๆ โอ้โหโคตรเลยโคตรเลย โอเคครับกีตาร์มาหนึ่งแล้วย้ำที่เดิม เป็นหมวกครับแล้วก็ย้ำที่เดิม ย้ำที่เดิมโอ้ปากการก็โง่ โอ้ยอีโวซิเวอรี่อยู่ข้างครับ เปิดตามมาแล้วกัน นี่กีตาร์มาแล้วโอเคครับย้ำทีนึง โอ้ได้อัญมณีครับโอเคอัญมณีมังคุดนะครับผม โอเคพักก่อนนะครับแลกก่อนแลกก่อน โอเคครับ ก็นะได้ S 3ชิ้นแล้วนะครับขาด S อีก2ชิ้นครับผมปิดแล้วนะครับก็เราขาดกีตาร์4ชิ้นนะครับ แล้วก็ รองเท้า2ชิ้นนะครับ หมวกชิ้นหนึ่งปิดแล้วนะครับโอเค มา รองเท้ามาโอเคครับ รองเท้าชิ้นหนึ่งก็ครบแล้ว นะครับ ขอกีตาร์ตอนนี้กีตาร์มารัวๆเลย หมวกครบแล้วหมวกเกินแล้วตอนนี้ กีตาร์หน่อยครับ โอ้โห S บวก โอ้โห S บวกมาอีกแล้วดูดิ มันจะมีใครเปิดได้ S บวกบ้างวะเนี่ยนะครับใครเปิดได้ S บวกเอามาโชว์หน่อยนะครับผม ไม่มาเลยขอกีตาร์ได้ไหมพี่โอเคกีตาร์มาหนึ่งเลยครับ ขาดกีตาร์อีกแค่3ชิ้นเท่านั้นนะครับ มาหน่อย กีตาร์โอ้โหให้เพชรกูมา รองเท้ามาแล้วครับโอเค รองเท้าน่าจะครบแล้วนะครับ โอ้ยหมวก ขอกีตาร์โอ้ย S บวกโอเคกีตาร์มาแล้วโอเคเบรกก่อนนะครับ แลกก่อนแลกก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมแลกก่อน โอเคครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขาดรองเท้าแค่2ชิ้นนะครับผมก็ปิดแล้วนะครับขาด S แค่ใบเดียวนะครับ มา ลุยครับ กีตาร์ โอ้โหหมวกมาว่ะย้ำที่เดิมหมวกมาย้ำที่เดิม ย้ำที่เดิมรองเท้ามา โอ้โห ไม่ออกอุตส่าห์ย้ำที่เดิมหมวกมาอีกแล้ว เอ้ยรองเท้ามาแล้วกีตาร์ หมวกมาอีกแล้วมึงอะไรเนี่ย มาหนึ่งแล้วครับนิดเดียวนิดเดียวย้ำที่เดิมเพชร ย้ำที่เดิมมาไหม เอสใบเดียวไม่ใช่กีตาร์ใบเดียว กีตาร์ใบเดียว เร็ว โอ้โหมาข้าง แป๊บหนึ่งพักก่อนผมลืมไป ว่าเปิด แพ็กการ์ดได้นี่หว่านะครับ รับตัวละครเหรอ โอเค รับตัวละครนะครับ อ่ะ รับแพ็กตัวละครเลยแล้วกันนะครับผมลองดูครับ ทำไมเยอะจังอ่ะ อ๋อจากการสุ่มนะฮะโอเคข้ามไปเลยแล้วกันครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าเราจะได้ไหมนะครับเอสกีตาร์นะครับจากแพ็ก การสุ่ม40ครั้งนะครับทุกๆ40ครั้งนะครับผมซึ่งผมจำไม่ได้ผมเปิดไปเท่าไหร่นะครับผมโอเคแล้วก็มันก็โหลดนานมากนะในจังหวะที่ผมกำลังพากมาอยู่เนี่ยนะครับ นะครับ นานจัด สงสัยมันเยอะเกินโอเคมาแล้วครับ ไหนดูซินะครับมีไหม กีตาร์มาครับผมโอ้โหแพ็ค40ครั้งครบแล้วก็คือไม่ต้องสุ่มแล้วครับนะฮะปิดเบนซ์ครับผม โอ้โหพอเหมาะพอเจาะจริงๆครับนะฮะ เอาละครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ S 5ชิ้นครบแล้วนะครับ โอเคฮะเราแลกมาเลยครับผมจัดไปฮะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยก็เหลือๆนะครับนี่เหลือๆนะเหลือมาอะไร5ใบนะครับแล้วก็เหลือมา4ใบเนาะนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ไป มาดูหน้าตากันนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับตรงนี้ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับเรียบร้อย อย่างเฟี้ยวเลยนะยุนลังเพศเมียนะครับแนะนำได้ กะโหลกกะลามาก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมออกก่อนนะครับยังไม่รู้ว่าจี้อะไรเนาะนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับใครดูวันนี้ก็นะขอให้ปิดกันน้อยๆแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันแล้วกันนะครับว่าตัวนี้จะโหดไหมนะครับผมนะแต่คิดว่าโหดแหละนะโหดอยู่แล้วนะครับ อาจจะเอามาสู้กับไกอาไหวหรือเปล่าต้องลองดูนะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับใครที่ปิดวันนี้ก็ขอให้หมดกันน้อยๆแล้วกันสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย